สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง เสียงศพสะท้อนวิญญาณ หนังจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับชายคนหนึ่งที่โดนสะกดจิตในงานปาร์ตี้ หลังจากนั้นเขาก็เปลี่ยนไป มันทำให้เขาเห็นอะไรแปลกๆ ไปเริ่มกันเลยนะครับ เปิดมาฉากแรกจะเห็นว่ามีเด็กอาบน้ำอยู่ พ่อเขามานั่งเล่นกีตาร์เฝ้าลูกตอนอาบน้ำ เด็กชื่อเจคส่วนพ่อชื่อทอมนะครับ แล้วพ่อเขาก็เอาลูกขึ้นมาจากอ่างอาบน้ำแล้วบอกให้ลูกรออยู่นี่ก่อน พ่อจะไปเอาชุด จังหวะที่ทอมเดินลงไป เจคก็หันกลับมาถามใครไม่รู้ว่าตอนตายเจ็บไหม ทอมเดินลงมาก็เห็นลิซ่ากับแม็กกี้คุยกันอยู่ คนซ้ายมือชื่อลิซ่าเป็นพี่สาวของแม็กกี้ ส่วนคนขวามือชื่อแม็กกี้เขาเป็นแฟนของทอมนะครับ ลิซ่าบอกกับทอมว่านายทำน้องสาวฉันท้องอีกแล้วนะ ทอมบอกกับแม็กกี้ว่าเธอท้องแต่เธอบอกลิซ่าก่อนเนี่ยนะ แม็กกี้บอกกับทอมว่าเธอเป็นแม่มดแค่เธอมองเธอก็รู้แล้ว แล้วทอมก็บอกให้ลิซ่าเอาเสื้อผ้าไปให้เจคใส่ ทอมบอกกับแม็กกี้ว่าผมจะเลี้ยงลูกเอง แม็กกี้บอกกลับว่าคุณจะมีปัญญาเลี้ยงเหรอ ทอมบอกว่าผมจะทำโอทีให้มากขึ้น แม็กกี้บอกว่าฉันไม่อยากให้คุณทำโอทีเลย แล้วทอมก็บอกว่าผมจะไม่เป็นช่างไฟไปตลอดชีวิตหรอกนะ แค่ปอกสายไฟลิงมันก็ทำได้ แล้วแม็กกี้ก็บอกว่าที่ฉันมาแต่งงานกับคุณเพราะว่าไม่ใช่อยากจะให้คุณเป็นคนดังหรอกนะ ทอมมาส่งเจคเข้านอน แล้วพวกเขาก็ไปงานปาร์ตี้ข้างบ้านกัน มาถึงแฮร์รี่ที่เป็นเจ้าของบ้านที่ทอมเช่าอยู่ก็ถามว่านายดูแลบ้านฉันดีไหม ทอมบอกว่าฉันกำลังจะทุบพื้นทิ้งทำใหม่อยู่ แล้วพวกเขาก็มานั่งปาร์ตี้กัน แล้วลิซ่าก็พูดขึ้นมาว่าใครเคยเห็นคนถูกผ่าตัดโดนสะกดจิตมั่ง แล้ววาเนซ่าก็บอกว่ามันไม่มีจริงหรอก คนถูกสะกดจิตก็แค่คล้อยตามไปเองเท่านั้นแหละ ลิซ่าบอกว่าแล้วคนที่โดนปาดคอหอยโดยที่เลือดไม่ออกไม่มีเสียงร้องสักแอะล่ะ แล้วทอมก็พูดขึ้นมาว่าไม่อยากจะเชื่อว่าคนที่ใช้ชีวิตแต่ในมหาลัยจะเชื่อเรื่องไสยศาสตร์ ลิซ่าบอกว่ามันไม่ใช่ไสยศาสตร์ แล้วทอมก็บอกว่าช่วยมาสะกดจิตฉันหน่อย ลิซ่าบอกว่านายเมาอยู่นะ มันใช้ไม่ได้ผลกับคนที่ไม่คล้อยตามหรอก แล้วทอมก็บอกว่าไม่ว่าเธอจะสั่งฉันยังไง ฉันก็ไม่คล้อยตามอยู่ดีนั่นแหละ แล้วลิซ่าก็บอกว่าใครก็ได้ช่วยไปปิดไฟหน่อย แล้วลิซ่าก็บอกให้ทอมหลับตาลง แล้วให้คิดว่าตัวเองอยู่ในโรงหนังคนเดียว ทุกอย่างในโรงหนังเป็นสีดำหมด มีเพียงจอที่เป็นสีขาว แล้วก็มีตัวหนังสือลางๆอยู่ที่จอ แล้วค่อยๆขยับเข้าไปใกล้ๆ คำนั้นอ่านว่าหลับ แล้วทอมก็เห็นภาพเหตุการณ์อะไรบางอย่าง แล้วทอมก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา พวกเพื่อนๆก็กำลังหัวเราะทอมอยู่ ลิซ่าบอกว่า แปดเปอร์เซ็นต์ของคนเท่านั้นที่จะโดนสะกดจิตสำเร็จ แต่ทอมเข้าไปลึกมาก แล้วลิซ่าก็บอกว่ามือเธอเป็นไง ฉันเอาเข็มแทงมือเธอ เธอก็บอกว่าไม่เจ็บ แล้วแฟรงก์ก็บอกว่าเรื่องเข็มไม่เท่าไหร่ เรื่องที่โดนแกล้งตอนอายุสิบสองนี่สิ พูดขึ้นมาเป็นตุเป็นตะเลย แล้วทอมก็บอกกับแม็กกี้ว่าเรากลับบ้านกันเถอะ มันมีอะไรแปลกๆ ตอนทอมนอนอยู่เขาก็คิดถึงตอนที่เขาโดนสะกดจิต ตอนที่เขาทำภารกิจบนเตียงอยู่ เขาก็เห็นภาพเหตุการณ์อะไรแปลกๆอีกแล้ว แล้วทอมก็เข้าไปกินยาในห้องน้ำ เขาเห็นว่าตัวเองฟันหลุด เขาเลยดึงฟันออกมา แต่พอเขามาดูอีกทีฟันเขาก็ไม่ได้เป็นอะไร แล้วก็ลงมาหาน้ำกิน จังหวะที่เขาเปิดดูทีวี พอเขาหันไปข้างๆ ก็เห็นว่ามีวิญญาณผู้หญิงกำลังบอกอะไรเขาบางอย่าง เจคมาบอกกับทอมว่าพ่อไม่ต้องกลัวฮะ ทอมก็งงว่าเจครู้ได้ไง ตื่นเช้ามาทอมมาบอกกับแม็กกี้ว่าเขาเจอวิญญาณผู้หญิง แล้วแม็กกี้ก็บอกว่าควรโทรไปหาลิซ่าให้เอาสิ่งที่อยู่ในหัวเธอออก แล้วทอมก็โทรไปหาลิซ่า ทอมถามว่าเธอเอาอะไรมาใส่ในหัวฉัน ลิซ่าบอกว่าฉันเปล่านะ ฉันทำออกจะบ่อย คนที่โดนสะกดจิตจะเป็นคนที่เปิดรับสิ่งต่างๆ แม็กกี้โทรไปหาวานเนซ่าให้วานเนซ่าหาพี่เลี้ยงมาดูแลเจคคืนนี้ เพราะว่าเขาจะไปดูบอล อยู่ดีๆเจคก็บอกว่าลองถามเดบบี้ดูสิฮะ แม็กกี้ก็งงว่าเจครู้ได้ไง เพราะว่าเดบบี้รับจ้างเป็นพี่เลี้ยงอยู่แล้ว แล้วแม็กกี้ก็ถามเจคว่าลูกรู้ได้ยังไง เจคชี้ไปตรงข้างหน้าแล้วบอกว่าซาแมนธาบอกฮะ ตกดึกเดบบี้ก็มาถึง แล้วทอมก็มีอาการแปลกๆ เขาเห็นแสงวูบวาบเป็นสีแดง ทอมมาต่อคิวกำลังจะเข้าไปในสนามบอล จังหวะนั้นเดบบี้ก็ได้ยินเสียงเจคกำลังคุยกับใครก็ไม่รู้ เดบบี้เปิดประตูไปดูเจค แล้วเจคก็พูดขึ้นมาว่าซาแมนธาบอกว่าที่ที่เธออยู่มันมืดมาก เดบบี้ถามว่าเธอคุยกันตอนไหน เจคบอกว่าตลอดเวลา เดบบี้ถามอีกว่าที่ไหน เจคบอกว่าที่บ้านผมนี่แหละ แล้วเดบบี้ก็จับตัวเจคไป ทอมรู้สึกได้ว่าเดบบี้จับตัวเจคไป เขาเลยรีบวิ่งกลับมาที่บ้าน แม็กกี้วิ่งตามกลับมา ทอมบอกกับแม็กกี้ว่ายายพี่เลี้ยงนั่นจับตัวเจคไป ทอมรู้สึกได้ว่าเดบบี้จับตัวเจคไปที่สถานีรถไฟ ทอมเลยวิ่งตามไป ทอมไปเจอตัวเจคแล้วก็ไปรีบดึงตัวเจคกลับมา ตำรวจก็อยู่ที่นั่นพอดี เดบบี้บอกกับตำรวจว่าเจคบอกว่าซาแมนธาอยู่ที่บ้านหลังนั้น คุยกันตลอดเวลาเลย แม่ของเดบบี้ทำงานที่สถานีรถไฟ แม่ของเดบบี้บอกกับตำรวจว่าซาแมนธาเธอหนีออกจากบ้านไป เธอเป็นลูกฉันเอง เดบบี้บอกถูกลักพาตัวต่างหาก แล้วเขาก็หยิบรูปซาแมนธามาให้ดู ตำรวจบอกทอมว่าคุณช่วยดูรูปนั้นหน่อยได้ไหม พอทอมดูแล้วทอมก็บอกว่าไม่เคยเห็น เดบบี้บอกกับตำรวจว่าเขาโกหก แล้วตำรวจก็ถามทอมว่าจะตั้งข้อหาไหม ทอมบอกว่าไม่แต่แม็กกี้จะไม่ยอม ทอมบอกว่าปล่อยเธอไปแล้วลืมเรื่องนี้ซะเถอะนะ จังหวะที่พวกเขาเดินกลับแม็กกี้บอกทอมว่าคุณปล่อยคนแบบนี้ไปได้ยังไง แล้วทอมก็บอกว่าเธอนั่นแหละคือวิญญาณที่ผมเห็น แล้วแม็กกี้ก็มาถามเจคว่าจำเรื่องที่คุยกันในครัวได้ไหมลูก ลูกบอกว่าซาแมนธาบอกให้เรียกเดบบี้ เจคพูดขึ้นมาเป็นอีกเสียงหนึ่งว่าอย่าไปถามเด็กอยากรู้อะไรมาถามฉันสิ ทอมบอกเจคว่าให้พูดเสียงอย่างนั้นอีกสิลูก ทอมเขาพยายามจะให้เจคพูดเสียงอย่างนั้นอีกให้ได้ แม็กกี้บอกทอมว่าอย่าทำแบบนั้นนะ แล้วก็มาอุ้มเจคไปตรงโซฟา ทอมตามไปแล้วบอกว่าตรงนี้แหละคือที่เกิดเหตุ คือที่ที่พ่อเจอเธอ ทอมก็พยายามจะให้เจคพูดเสียงอย่างนั้นอีกให้ได้ แล้วเจคก็บอกว่าผมไม่อยากจะพูดเรื่องนี้ฮะ มันทำให้แม่กลัว แล้วทอมก็ไปถามแฮร์รี่ว่านายรู้จักซาแมนธาโคแซกไหม เธอน่าจะอายุประมาณสักสิบแปด แฮร์รี่บอกว่าคุ้นๆนะ แล้วก็เรียกเคิร์ตที่เป็นลูกของเขามาถามว่าจำยายโคแซกได้ไหม คนเสื้อสีส้มบอกจำได้ เธอหนีไปกับชายผิวดำเมื่อเดือนเมษา แล้วทอมก็ถามอีกว่าเธอเคยอยู่บ้านหลังนี้ไหม แฮร์รี่บอกว่าไม่ นายชอบเป็นคนแรก แม็กกี้มาคุยกับลิซ่าว่าวันๆทอมเอาแต่นั่งเฝ้าโซฟาตัวนั้นรอเธอออกมา ทอมกับเจคชอบซุบซิบกันอยู่สองคน พอฉันเดินเข้าไปใกล้ๆก็เงียบฉี่ ตื่นเช้ามาทอมลงมาเห็นว่าแฟรงค์เข้ามาในบ้าน ทอมเลยถามว่านายมาที่นี่ทำไม แฟรงค์บอกว่ามันจะฆ่านายกับลูกเมียนาย ทอมมาถามแฟรงค์ว่าทำไมนายพูดแบบนั้น นายเป็นอะไรหรือเปล่า แฟรงค์บอกว่ามันไม่ปล่อยนายไว้แน่ ที่นี่คือเมืองของผู้ดี แล้วทอมก็ถามว่าเมียนายอยู่ไหน ฉันจะไปดูเมียนายนะ ทอมเข้ามาในบ้านแฟรงค์เขาเห็นอดัมลูกของแฟรงค์อยู่ ทอมเลยถามว่าแม่นายอยู่ไหน อยู่ดีๆอดัมก็หยิบปืนขึ้นมาแล้วเรียกให้ทอมเข้าไปใกล้ๆ แล้วเขาก็เอาปืนยิงไปที่เอวของตัวเอง แล้วทอมก็สะดุ้งตื่น เขาลงไปดูข้างล่างรอบนี้เขาไม่เห็นแฟรงค์อยู่ ไปดูที่หน้าบ้านก็ไม่เห็น ทอมเลยรีบวิ่งไปบ้านของแฟรงค์แล้วเขาก็ได้ยินเสียงปืน พอเขาเข้าไปก็เห็นว่าอดัมยิงตัวเองไปแล้ว ระหว่างที่พวกตำรวจมาบ้านของแฟรงค์แม็กกี้เลยพาเจคไปเดินเล่น เจคเดินไปตรงที่พวกตำรวจจัดงานศพอยู่ มีตำรวจคนหนึ่งขยับมือทักทายเจค แล้วตำรวจคนนี้ก็ตามมาบอกแม็กกี้ว่าเด็กมีตามองทะลุปรุโปร่ง แต่คุณไม่มีเขาอาจจะได้จากพ่อของเขา แล้วตำรวจคนนี้ก็ให้ที่อยู่กับแม็กกี้แล้วบอกว่าให้พ่อเขาไปเจอผมคืนนี้ จังหวะที่ตำรวจคนนี้เดินกลับไปเจคก็บอกว่า bye นิว แล้วเจคก็บอกกับแม่เขาว่าเขาชื่อนิวฮะ ตกดึกเจคบอกให้พ่อเขาดีดคอร์ดนี้แล้วบอกพ่อลองเล่นดูสิฮะ แล้วทอมก็บอกว่าพ่อรู้จักเพลงนี้ แล้วแม็กกี้ก็มาบอกทอมว่าจะออกไปดูหนังนะ แต่เขามาหานิว นิวบอกว่าทำไมทำแบบนี้ ผมบอกให้พ่อเขามาไง ถ้าเขารู้ว่าฉันอยู่นี่เขาฆ่าฉันแน่ คุณรู้อะไรก็บอกมาเหอะ เขาจะเป็นบ้าอยู่แล้ว นิวบอกว่าเขาเห็นผีใช่ไหม เขาต้องขอให้ทำอะไรให้แน่ ถ้าไม่ทำเขาก็จะยิ่งโกรธขึ้นเรื่อยๆ จังหวะที่เจคดูทีวีอยู่ วิญญาณของสแมนธาโผล่มาในทีวี แล้วเปลี่ยนช่องที่เจคดูอยู่เพื่อจะกวนเจค แล้วเจคก็บอกว่าฉันยังไม่อยากคุยตอนนี้ แม็กกี้บอกให้ทอมลงไปห้องใต้ดินให้หน่อย เพราะเตาไฟข้างล่างมันดับ แต่เขาไม่ได้ยิน เพราะเขากำลังจะหาเพลงที่เจคบอกให้เล่นอยู่ แล้วทอมก็เห็นว่าบ้านของเขาเปลี่ยนไป เขาเห็นว่าสแมนธามายืนอยู่ แล้วสแมนธาก็จะให้ทอมจับมือ แล้วสแมนธาก็ทำให้ทอมหนาว แต่แม็กกี้มาเห็นแล้วแม็กกี้ก็มาช่วยทอมไว้ได้พอดี แล้วทอมก็บอกว่าผมกลัวเธอ ทอมไปหาลิซ่าแล้วบอกว่าเอาสิ่งที่เธอใส่ในหัวฉันออกไปมันจะได้จบๆ แล้วลิซ่าก็ให้ทอมทำเหมือนเดิม หลับตาแล้วให้คิดว่าตัวเองอยู่ในโรงหนัง ทั้งโรงมีเราคนเดียว ในจอมีตัวหนังสือลางๆ แล้วก็ค่อยๆขยับเข้าไปใกล้ๆ แล้วทอมก็บอกว่ามีคนอยู่ แต่ลิซ่าบอกไม่ มีเพียงเธอคนเดียวอยู่ในนั้น แล้วทอมก็เอามือไปแตะผู้หญิงคนนี้ ผู้หญิงคนนี้พยายามจะทำร้ายทอม แต่ลิซ่าบอกให้จ้องจอเอาไว้ แล้วทอมก็ลืมตาขึ้นมา ทอมรีบไปหาน้ำกิน ลิซ่าบอกว่าเธอกลับไปนั่งก่อนดีกว่า เพราะที่เธอทำเนี่ยมันอีกขั้นหนึ่ง เกิดอะไรขึ้น ทอมบอกว่ามันสั่งให้ฉันขุด แม็กกี้ไปซื้อของกลับมาบ้าน เขาก็เห็นว่ามีดินอยู่เต็มพื้น เขาออกไปดูก็เห็นว่าเจคกับทอมกำลังขุดดินอยู่ แม็กกี้ถามทอมว่าคุณขุดเพื่ออะไร ทอมบอกว่าคุณก็รู้อยู่แล้วว่าอะไร ถึงเราจะไม่ยอมรับก็เถอะนะ แม็กกี้บอกว่าคุณไม่เป็นตัวของตัวเองเลย ช่วยเข้าไปคุยกับฉันในบ้านได้ไหม ทอมบอกว่าไม่ผมจะไม่หยุด ผมจะทำสิ่งที่สำคัญ คุณก็มาบอกให้ผมหยุด แล้วทอมก็เข้ามาขอโทษแม็กกี้ในบ้าน ทอมถามว่านั่นจดหมายอะไร แม็กกี้บอกว่าพี่ชายส่งมาบอกว่ายายเข้าโรงพยาบาล ทอมบอกว่าไม่หรอกแล้วแม็กกี้ก็ถามว่าอะไร จังหวะนั้นพี่ชายของแม็กกี้ก็โทรมาบอกว่ายายเสียแล้ว ทอมบอกผมเสียใจด้วยนะ แม็กกี้บอกว่าคุณรู้อยู่แล้ว ทอมถามว่าจะจัดงานศพวันไหน แม็กกี้บอกว่าวันอาทิตย์เราต้องรีบไปคืนนี้เลย ทอมบอกว่าผมคิดว่าจะมีแต่ญาติๆซะอีก แม็กกี้บอกคุณพูดอย่างนี้ได้ไง ยายเลี้ยงฉันมานะ ทอมบอกว่าผมกำลังยุ่งๆเรื่องที่นี่อยู่ แล้วแม็กกี้ก็เดินไปปิดประตูจนกระจกแตก แล้วแม็กกี้กับเจคก็ขับรถไปกัน ทอมลงไปห้องใต้ดินเพื่อจะไปเปิดวาล์วน้ำแต่เขาเห็นว่าพื้นมีรอยเหมือนคนถมกลบ เขาเลยขุดแต่มันขุดไม่เข้า เขาเลยไปซื้อเครื่องเจาะมาแล้วเขาก็เอามาเจาะ แฮร์รี่ได้ยินเสียงทอมเจาะเขาเลยงงว่าทอมทำอะไร แล้วทอมก็โทรมาหาแม็กกี้กับเจคว่าเป็นไงมั่ง แม็กกี้บอกโอเค ฉันไม่น่าปล่อยคุณไว้คนเดียวเลย แม็กกี้ถามทอมว่าแล้วคุณล่ะเลิกขุดแล้วเหรอ ทอมบอกว่าเลิกแล้ว ผมน่าจะไปกับคุณด้วย แล้วแม็กกี้ก็บอกว่าทำไมคุณไม่ขับรถมาล่ะ แค่ชั่วโมงเดียวเอง ทอมบอกว่ารถของหลวงเอาไปใช้ไม่ได้นะ แม็กกี้บอกว่าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันขับรถไปรับคุณเอง ทอมบอกว่าไม่ต้องหรอก แล้วแม็กกี้ก็บอกว่าถึงหน้าบ้านแล้วจะบีบแตรเรียกนะ แม็กกี้มาบอกเจคว่าเราต้องกลับกันแล้ว เจคบอกว่าผมไม่อยากกลับผมกลัวขนนก แม็กกี้ถามว่าขนนกอะไร เจคบอกว่าผมเห็นขนนกปลิวว่อนฮะ แล้วลิซ่าก็บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันดูเจคให้เอง ทอมก็ยังขุดอยู่ จังหวะที่เขาง้างที่ขุดไปโดนกำแพงข้างหลังเขา เขาเลยเห็นว่าเหมือนมีอะไรอยู่ข้างใน เขาเลยเอาอิฐตรงนั้นออกหมด แล้วเขาก็เห็นว่ามีพลาสติกกำลังหุ้มอะไรไว้สักอย่าง ทอมเลยเอาคัตเตอร์มาตัด แล้วเปิดออกก็เห็นว่าเป็นศพคน ทอมเอามือไปแตะที่มือของศพทำให้ทอมเห็นภาพที่ซาแมนธาเดินผ่านมาบ้านหลังนี้ แล้วเคิร์ตก็เรียกซาแมนธาบอกว่ามานี่หน่อยมีอะไรจะให้ดูมีเซอร์ไพรส์ซาแมนธาเข้ามาแล้วถามว่าไหนล่ะเซอร์ไพรส์เคิร์ตบอกว่าเธอไงเซอร์ไพรส์เราอยากเป็นเพื่อนกับเธอซาแมนธาบอกว่าถ้าเธออยากจะจูบฉันก็ได้นะ แล้วเคิร์ตก็จูบ แต่เคิร์ตอยากทำมากกว่าจูบ แล้วซาแมนธาก็บอกจะกลับบ้าน จังหวะที่ซาแมนธาจะเดินหนี เคิร์ตผลักซาแมนธาลงบนพื้นจนฟันหลุด แล้วเคิร์ตก็ข่มขืนซาแมนธาอาดัมเลยไปเปิดเพลงกลบเสียงซาแมนธาแล้วอาดัมก็ไปเอาพลาสติกมาปิดหน้าซาแมนธาจนตาย ในมือของซาแมนธามีเส้นผมของเคิร์ตที่เธอดึงมา แล้วทอมก็ได้เห็นความจริงหมดทุกอย่าง จังหวะที่ทอมจะขึ้นไปหาแฟรงค์เคิร์ตก็มาแอบดูอยู่ ทอมไปเรียกแฟรงค์ที่บ้านแล้วถามว่าอดัมเป็นไงมั่ง แฟรงค์บอกว่าเขาอาจจะรอดหรืออาจจะตาย ทอมบอกว่าเราต้องโทรแจ้งตำรวจนะ ฉันไม่อยากให้นายได้ยินจากปากตำรวจเอง แฟรงค์บอกนายพูดบ้าอะไรเนี่ย ทอมบอกว่าตามมาดูสิ แฟรงค์บอกรอแป๊บหนึ่งแล้วพวกเขาก็ไปดูกัน แฟรงค์ถามทอมว่ารู้ได้ไงว่าเป็นฝีมือเคิร์ตกับอดัม ทอมบอกว่าที่มือเธอมีเส้นผมอยู่ แฟรงค์บอกว่ามันเป็นอุบัติเหตุ ตอนลูกไปเรียกเราเธอก็ตายแล้ว เด็กสองคนยังมีอนาคตรออยู่ แฟรงค์เอาปืนออกมาแล้วบอกว่าเราจะทำยังไงกันดีล่ะทอม แฟรงค์ยิงขู่ทอมแล้วบอกให้ทอมขึ้นไปซะ พอทอมขึ้นไปเขาก็ได้ยินเสียงปืนมาจากข้างล่าง แล้วก็มีคนมาเคาะประตูเรียกทอม พอทอมไปเปิดดูก็เห็นว่าเป็นแฮร์รี่กับเคิร์ต แฮร์รี่บอกว่านายทำอะไรอ่ะ ฉันไม่อยากจะเชื่อว่านายทำบ้านฉันพัง ทอมบอกว่าเดี๋ยวฉันจะจัดการเอง ฉันแค่ลงไปซ่อมท่อเมน แฮร์รี่บอกว่าท่อเมนไม่ได้อยู่ใต้ตัวบ้านหรอก แล้วพวกเขาก็เริ่มการต่อสู้กัน แล้วเคิร์ตก็ลากทอมไปที่พรม จังหวะที่แฮร์รี่กำลังจะยิงทอม แม็กกี้ก็มาบีบแตรเรียกพอดี แม็กกี้บีบแตรเรียกทอมก็ไม่ออกมา เขาลงไปดูก็เห็นว่ามีคนกำลังปิดไฟในบ้าน แม็กกี้เลยไปหยิบมีดในรถแล้วเดินเข้าไปในบ้าน จังหวะที่แม็กกี้กำลังจะเปิดไฟ แล้วแฮร์รี่ก็มาผลักแม็กกี้ลงกับพื้นแล้วจะยิงแม็กกี้ แม็กกี้เลยเอามีดแทงไปที่เท้าแฮร์รี่ แล้วแฟรงก์ก็ออกมายิงเคิร์ตกับแฮร์รี่จนตาย แล้วทอมก็เห็นวิญญาณของซาแมนธาออกจากบ้านแล้วเดินออกไป แล้วพวกเขาก็เอาศพของซาแมนธามาทำพิธี จังหวะที่พวกเขากำลังจะขับรถย้ายบ้านไปอยู่ที่ใหม่ เจคก็ได้ยินเสียงวิญญาณขอความช่วยเหลือตลอดทาง สรุปคือทอมเป็นคนมีเซนส์อยู่แล้วนะครับ แต่ที่เขาโดนสะกดจิตมันทำให้เซนส์เขาแรงขึ้น จบแล้วครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ